สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วข่าวด่วน โอ้โห เอฟ ซี ครับ ดุเด็ดเผ็ดมันครับเมื่อผู้ช่วยณดาวอังคาร ออกมาโพสต์เรื่องนี้ทุกท่านครับ ผมนะครับได้เห็นโพสต์นี้แล้วมีบางใจความที่ มันสะเทือนจิตสะเทือนใจ นะครับ ของน้องแจ๊ะ นะครับจาก น้องจอร์จ ในนิทานเรื่องนี้ได้มีการโพสต์ลงในชุมชน อ้าวสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการ รับชมรับฟังใครเข้ามานะครับนะ เข้าใจว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงนิทาน กด ไลค์ผมด้วยนะครับนะ เอฟ ซี ครับโอ้โหโพสต์นี้ทำให้ดำแจ๊ะนะครับฟาดงวงฟาดงา ทำให้ดำแจ๊ะได้เสียทรงนะครับนะโอ้โหไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า ผู้ช่วยนะครับนะจะโพสต์แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาอ่านสิ่งที่ผมจะอ่านเป็นเพียงแค่อัจฉริยนิยายนะครับเป็นเพียงแค่อัจฉริยนิยาย สิ่งที่ผมอ่านนี่เป็นเพียงอัจฉริยนิยายผมแต่งขึ้นมาเองนะครับ โพสต์นี้ไม่เกี่ยวกับผู้ช่วยผมแต่งขึ้นมาเองไม่เกี่ยวกันนะครับสิ ส่วนที่ผู้ช่วยผู้ช่วยโพสต์ก็เป็นสิ่งของผู้ช่วยแต่นี้คือสิ่งที่ผมอ่านนี่เป็นสิ่งที่ผมแต่งขึ้นมาเองมโนขึ้นมาเองนะคะเดือดค่ะ นะสี่กอเดือดค่ะ แล้ววันนี้จะเดือดกว่านี้เมื่อ ไอ้ขาหมูจะเดินทางไปทำภารกิจอะไรบางอย่างติดตามชมได้ วันนี้ไปสองหน่วยงานนะคะ คลิปนี้ทำไว้ตั้งแต่เช้าสิครับเพิ่งเอามาจะมาลงนะอาจจะลงสายหน่อย นะคะสิ ขอพูดบ้างค่ะ การลงมาตรวจของเจ้าหน้าที่ ไม่รู้ว่าเขาแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า แต่มีคนโทรแจ้ง ให้ขึ้นไปดู ตามหน้าที่ก็ไปค่ะ ตอนไปถึง มีเจ้าที่ยืนอยู่หน้าบ้านแล้ว ก็เข้าไปสวัสดี พูดคุยกับเจ้าที่ และในความคิด ตัวเอง หน้าที่ของผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้าน คือดูแลลูกบ้าน ใช่ไหมคะ เมื่อเจ้าหน้าที่มา จะเข้าไปในหมู่บ้านในบ้านลูกบ้าน เลยถามเจ้าหน้าที่ว่า ขอโทษนะคะ มาตรวจแบบนี้มีหมายอะไรมาหรือเปล่าคะ เจ้าหน้าที่ตอบว่า ไม่มี แต่มีคนแจ้งให้มาตรวจสอบจึงมาตามหน้าที่ จึงพูดกับเจ้าหน้าที่ว่าอ๋อค่ะ และถ้าเขาไม่ให้เข้าตรวจสอบ จะทำอย่างไรคะ หรือต้องมีหมายศาลหรือเปล่าคะ นี่แหละคำนี้แหละหรือต้องมีหมายศาลหรือเปล่าคะนี่แหละคำนี้มันถูกใจจี๊ด หรือต้องมีหมายศาลหรือเปล่าคะคำนี้นะครับเลยทำให้น้องแจ๊ะนะครับของเรานะครับ หัววิทหัวเวียง อืม โอ้โห เราไม่กล้าอ่านตัวนี้ ต้องมีหมายศาลหรือเปล่าคะ เจ้าที่ตอบว่า ไม่ค่ะ ไม่ใช่ความผิดร้ายแรง เราแค่ลงบันทึกประจำวันว่า เขาไม่ให้เข้าตรวจค่ะ เลยคุยกับเจ้าที่ว่าอ๋อ งั้นโล่งใจ งั้นเรากลับเถอะค่ะคุณเจ้าหน้าที่ ให้เขาไปคุยที่สปอ.กกตูมนะคะ เจตนาคือ ตอนนั้น มีการโต้เถียงกันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ กลัวจะมีการโต้เถียงกันมากขึ้นค่ะ ความคิดคือ ไม่อยากให้มีเสียงดังโวยวายตรงนั้นอีก จากนั้นก็เดินลงมา ถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่ เรื่องที่เกิดขึ้น ได้ทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ชี้นำ ฟังนะคะแจ๊ะฟังนะคะไม่ได้ชี้นำ ไม่ได้คิดร้ายต่อใครเลย เพื่อนกันโอ้โหคำนี้สุดๆสุดๆเพื่อนกัน มีอะไร ไม่เข้าใจ โทรคุยกันได้ค่ะ ส่วนตัว ไม่ได้สนใจ กับคนด่าว่าในมือถือ เพราะเขา ไม่ใช่คนในบ้านเราโอ้โห แต่เสียความรู้สึกโอ้โหช็อตนี้ครับ ช็อตนี้ครับ ที่คนเรา มีอะไรไม่คุยกันเอาออกไปให้คนอื่น ที่ไม่เข้าใจด่าว่าเรา ทำไมหรือ คิดว่าเรา ไม่ใช่เพื่อนจริงๆเธอเจ็บเป็น แล้วฉันล่ะโอ้โห จีจ๋าจีจ๋า เธอเจ็บเป็น แล้วฉันล่ะ ฮะ ผมชอบตรงนี้สิครับแต่เสียความรู้สึกที่คนเรา มีอะไรไม่คุยกัน เอาออกไปให้คนอื่นที่ไม่เข้าใจ ด่าว่าเราทำไม โอ้โห นี่คือคำถามตอบ อีแจ๊ะมึงตอบสิ มึงตอบผู้ช่วยสิ โอ้โหผู้ช่วยโพสต์ได้สะใจมากๆเลย โอ้โห ไม่ใช่เพื่อนจริงๆ เธอเจ็บเป็น แล้วฉันล่ะโอ้โหไม่ใช่เพื่อนจริงๆ เรียบร้อยครับแตกกันแล้วครับน่าจะเลิกคบนะครับนะเลิกคบไปเลย เลิกคบไปเถอะจริงๆอีกคนประเภทนี้มันเอาโหเยอะ เยอะ เยอะ นะ เยอะจริงอืม อืม นะ โอ้ยเลิกคบได้เลิกคบนะ เชื่อผมเถอะ เลิกคบได้เลิกคบ ไอ้คนพันนั้นน่ะ นะ อืม ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย นะคนเราอ่ะ มันต้องมีเหตุผล มึงน้อยใจจอร์จเป็นจอร์จก็น้อยใจมึงเป็นที่มึงเอาเรื่องเรื่องของมันให้คนอื่น ใช่ไหมแจ๊ะ มึงจะเอาตอบยังไงมึงตอบสิฮะ ไปพี่ครับเดี๋ยวเดินทางครับเดี๋ยวเดินทางทำภารกิจก่อนนะครับก่อนที่จะกลับกรุงเทพนะพี่ครับแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าลงมาใหม่ นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าลงมาใหม่พี่ครับเดี๋ยวจะเดินทางก่อนนะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกทุกท่านครับเดี๋ยวผมโทรหาทนายทนายก่อนครับ